คลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามเกี่ยวกับบัญชีกสิกรไทยเช่นเดิมค่ะคำถามถามว่า ปิดบัญชีกสิกรไทยเนี่ยจะเสียเงินไหม คำตอบคือถ้าเป็นการปิดบัญชีกสิกรไทยออนไลน์ผ่านแอป K PLUS นะคะ ไม่มีค่าบริการนะคะ แต่ว่าถ้าเรานะคะปิดบัญชีกสิกรไทยแบบมีสมุดบัญชีนะคะ ซึ่งไปปิดที่ธนาคารกสิกรไทย ซึ่งถ้าเราปิดบัญชีในเขตของบัญชีนะคะ คือไม่ได้ข้ามเขตนะคะ ก็จะไม่เสียค่าบริการค่ะ แต่ถ้าปิดบัญชีแบบข้ามเขต อย่างเช่น ดาเคยเปิดบัญชีธนาคารกสิกรไทยที่กรุงเทพนะคะ เป็นสาขาในเขตของกรุงเทพเลยเนี่ย ถ้าดามาปิดบัญชีที่ธนาคารกสิกรไทยที่สาขาจังหวัดน่านนะคะ ก็จะเสียเงินนะคะ โดยคิดเป็นร้อยละ 10 สตางค์นะคะ ขั้นต่ำ10 บาทต่อ 1 รายการนะคะ และก็จะมีค่าบริการ 20 บาทต่อ 1 รายการนะคะ หากต้องการให้ธนาคารปิดบัญชีให้เราอัตโนมัตินะคะ มีเงื่อนไขอยู่ว่า บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวเกิน 1 ปี และยอดเงินคงเหลือไม่ถึง 2,000 บาท ธนาคารก็จะส่งหนังสือแจ้งการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมรักษาบัญชี โดยมีค่าธรรมเนียมเดือนละ 50 บาท ธนาคารจะหักไปทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ 50 บาทนะคะ จนยอดเงินในบัญชีของเราเหลือเป็น0 บาท ธนาคารก็จะปิดบัญชีให้เราอัตโนมัติค่ะ